นี่แหละครับคู่เอกพลาดไม่ได้เลยนะครับวันนี้นะครับ เพราะว่าน่ารักน่าลุ้นมากเลยทีเดียวในน้ำหนักนี้นะครับ137 ปอนด์ฟอร์มของเพชรดำรายนี้ก็ เคยแพ้ ทาอิกิ แล้วก็ชนะเหนือธรณีนะครับ มาพลิกแพ้ฟลุกน้อยแล้วก็ครั้งล่าสุดชนะขนองศึกนายก ต้อมนะส่วนคิมหล่วย รายนี้นะครับ ก็แพ้ฟลุกน้อยชนะดวงสมพงษ์ แล้วก็แพ้ดวงสมพงษ์ครั้งล่าสุดแพ้ฟลุกน้อยนะครับ เป็น นักมวยนี่พอลูกพี่มาลุ้นแล้ว กำลังใจมาขึ้นเยอะเลย
แล้วก็มีกำลังเงินด้วยนะครับเพราะว่าถ้าชนะนี่ 50,000 บาทนะครับทั้งคู่นี้โอ้ยก้านคอครับเอาละครับว่า โดนไตโอ้โหฟันศอกคืนเลยครับแบบนี้ได้ดูของดีแล้วครับอย่าลุกไปไหนอย่ากระพริบตาครับ
โดยเฉพาะก้านคอนี่ไม่รู้ใครจะเตะใครนะครับคิมหลวยนี่ก็เป็นจอมเตะก้านคอเหมือนกันนะครับออกแม่นโนแต่ว่าจังหวะนี้เพชรดำทั้งหมัดทั้งศอกนะครับมาคิมหลวยไม่สนตอนนี้เดินชนแล้วนะครับอาศัยความสดครับ
คิมหล่วยขยับมาแม่วันนี้มานิ่งเลยครับสีหน้าแววตานี่เขาบอกว่าห่างไกลรอยยิ้มเอาหมัดมาโอ้ยโดนศอกมาโดนแล้วครับเลือดมายังเอาแล้วครับแบบนี้เดี๋ยวเห็นเลือดครับ
เอาละครับใครดีใครอยู่เลยครับต่างฝ่ายต่างโดนด้วยกันใครจะแม่นกว่ากันเท่านั้นคิมหลวยพยายามจะเบียดโอ้โดนซ้ายโอ้ ศอกคืนเหมือนกันเอาละครับยกต่อไปนี่เดือดแน่แผลแตกมาแล้วด้วยครับมีแผลแตกนะครับที่หัวคิ้วคิมหลวย แล้วก็เริ่มจะออกแข้งซ้ายเหมือนกันแล้วครับตอนนี้เดินขยับเข้าหา
อ้าวซ้ายเจอซ้ายนะครับ แต่เลือด ห้ามเลือดดีเหลือเกินนะครับเลือดไม่ไหลด้วยนะครับเอาขวาของเพชรดำเพชรดำนี่ดรพงศ์นะครับนี่เป่าคาถาบริกรรมเลยทีเดียวเอาซ้ายไปเพชรดำเอาลงดันประตูไปทีนึง
ยืนกันใกล้ๆเลยนะครับเพชรดำกับคิมหลวยครับเตะมาเตะคืนนี่ครับอาวุธมวยต้องบอกว่าคล้ายคลึงกันมากครับอยู่ที่ว่าใครจะหาเรดาร์จับเป้าได้แม่นยำเหมาะเหม็งมากกว่ากันครับคิมหลวยขยับหาช่องครับเพชรดำเจาะล่างมาก่อนคิมหลวยหมัดมายังไม่ถึงครับซ้ายเจาะยางไปบวกกันครับบวกกันโอ้ศอกโดนแล้วครับมาโดนยับยับยับศอกเอาคืนไป
โอ้โหชุดนี้นี่เพชรดำมาทำได้ดีนะครับดักออกแข้งแล้วก็สับศอกสวยๆคิมหลวยชักจะเอาคืนนะครับโมโหนะครับเล่นศอกเหมือนกันเน้นศอกเหมือนกันนะครับยกนี้ออกมาแล้วก็ลูกเตะเจาะยางทำได้ดีนะครับโอ้ออกไปเจ็บๆหลายดอกดูว่าเพชรดำก็ไม่ตกใจนะครับขยับขยับนี่นะครับแข้งซ้ายคอยสกัดเอาไว้ตลอดครับ
แม่ใครเป็นโรคหัวใจนี่ห้ามดูนะห้ามดูซ้ำนะเอานี่นะครับ
อะไรก็เกิดขึ้นได้ต้องเดินต้องเบียดต้องชนแล้วนะครับดูนะครับขยับเข้าหาตั้งแต่ต้นยกที่4โอ้ยตายเพชรดำโอ้ยมาแล้วครับการคอทีมงานนี่กวักมือบอกให้เดินเบียดเข้าไปสายเริ่มจะทำงานได้ดีนะครับในช่วงต้นยก
เอาอะไรนะก็โอ้โหซ้ายลงดานประตูซ้ายอีกทีนะโอ้โห เตะยัดลูกนี้เหมือนแสนศักดิ์เมืองสุรินทร์นะครับอดีตแชมป์โลกเอาซ้ายไปเพชรดำคิมรวยมาซ้ายเจอซ้ายเอาแตกไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่ปัญหาเอา
ต้นยก4นี่ออกมาเร่งเตะซ้ายได้สวยเลยนะครับคิมหลวยเบิ้ลอ้าวเกี่ยวได้คืนยังไงเททิ้งไปเลยครับ โอ้โหยังบีบหัวใจนะครับอะไรก็เป็นไปได้ครับนี่คือมวยมันวันศุกร์ครับ
โอ้โหเบียดกันจริงๆครับคู่นี้ซ้ายกับซ้ายนะครับแต่ว่าเป็นซ้ายต่อซ้ายที่สนุกนะครับโอ้แต่ว่ายกนี้นี่ต้นยกตั้งแต่ต้นยกมานี่คิมหลวยนี่เดินขยับออกแข้งซ้ายได้สวยๆเอาเพชรดำจะไปตั้งรับเยอะไม่ได้ต้องขยันเหมือนกันนะครับซ้ายดูนะครับโอ้โหเอาแล้วซ้ายเหมือนกันพอซ้ายมานี่ก็ซ้ายโต้คืนเลยครับ
โอ้โหนี่แหละคู่เอกวันนี้นะครับ True4U มวยมันวันศุกร์เอาเพชรดำแดงน้ำเงินคิมรถซ้ายไปเพชรดำเอาปังเข้าไปเอาคิมรวยมาเพชรดำไปโอ้ ไม่ต้องห่วงมันอย่างนี้นะครับซ้ายเจอซ้ายเอาขยับอย่าพลาดนะอย่าพลาดนะ
ว่าตอนนี้นี่คุณภาพระดับ5ดาวเลยครับซ้ายมา คิมรวยขยับพยายามนี่ครับเปิดเกมตั้งไว้ตั้งไว้เพชรดำคืนยังไงครับ ใกล้ๆกันใกล้ๆตีไม่ได้กรรมการแยกว่าถือว่าสู้ได้สมศักดิ์ศรีด้วยกันครับคู่เอกมันต้องสู้กันแบบนี้ครับ
เอาละครับสถานการณ์ในเวทีตอนนี้นะครับโอ้โหดูปั่นป่วนวุ่นวายไปหมดแล้วนะครับคิมรวยยกนี้นี่ออกมาทำผลงานได้ดีซ้ายโอ้เพชรดำก็มีซ้ายนี่คอยโต้คืนเป็นระยะเหมือนกันเอาเบียดเข้าไปซ้ายอีกแล้วนะครับซ้ายโต้คืนมันนี่นะครับโอ้คอยเกี่ยวแล้วก็มีซ้ายนี่โต้ยาวๆนะครับเพชรดำไม่สนนะครับยังคงเบียดเข้าหาไม่ยอมง่ายๆคิมรวยขยับเข้าหามีหมัดแต่ว่ายังทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันเพชรดำนี่ก็มีลูกถีบนะครับคอยสกัดนะพอเข้าในนี่ก็ล็อกเอาไว้เลยนะครับคุมเกมด้วยความมั่นอกมั่นใจแล้วครับตอนนี้
นี่แหละครับคู่นี้ชกกันในน้ำหนัก 137 ในรุ่นไลท์เวทนะครับไลท์เวท 135 ก็เรียนให้ทราบไปทั้งอาทิตย์ต้นแล้วนะครับทั้ง 3 มุมเรียบร้อย แล้วก็ไปที่แดงนะครับแดง เพชรดำนะครับไก่ย่าง5ดาวเป็นฝ่ายชนะคิมรวยนะครับสจ.โต้งปราจีนนี่แม่